ทบทวนโอวาท ห้องแก้วสารพันนึก วันพุธที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2563 วันที่ 22 เมษายนของทุกปี เป็นวันที่ชาวโลกกำหนดให้เป็นวันคุ้มครองโลก เป็นวันที่จะให้มีสันติภาพบังเกิดขึ้นในโลก ความเห็นนี้ ได้มีสืบเนื่องกันมายาวนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษ วันนี้ เราจึงพร้อมใจกันมาสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น ในโลก โดยเริ่มจากการสร้างสันติสุขภายใน ด้วยการปฏิบัติธรรมตามพุทธวิธี เจริญสมาธิภาวนา ชำระกาย วาจา ใจของเรา ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อให้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับพระรัตนตรัยภายใน และรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นต่อไป พระรัตนตรัยเป็นสรณะอันเกษม เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา และมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งปวง และยังเป็นต้นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขอันแท้จริง แหล่งกำเนิดแห่งปัญญาบริสุทธิ์ เป็นคลังแห่งความรู้แจ้งเห็นจริง ในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งบุญที่มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ ที่จะบันดาลความสุขและความสำเร็จในชีวิตให้บังเกิดขึ้นกับเราได้ พระรัตนตรัย สามารถกำจัดทุกโศกโรคภัยทั้งหลายได้ ดังนั้น อานุภาพแห่งพระรัตนตรัย จึงสามารถคุ้มครองโลกได้ โลกจะปลอดภัย ได้อย่างแท้จริง จะต้องอาศัย พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ เป็นเครื่องคุ้มครอง ถ้าหากชาวโลกทั้งหลายเลิกเบียดเบียนกัน แล้วหันมาสนใจการประพฤติปฏิบัติธรรม มาฝึกทำใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ถูกต้องตามพุทธวิธี สันติสุขที่แท้จริง ก็จะบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะสันติสุขที่แท้จริง จะเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง ดังพุทธพจน์ที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดใจนิ่งไม่มี เมื่อใจหยุด ความสุขหรือความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ก็จะบังเกิดขึ้น กระแสแห่งความสุขและความบริสุทธิ์ จะแผ่ขยายไปทั่วทั้งโลกและจักรวาล แล้วโลกก็จะพบกับสันติสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้น หนทางเดียวที่จะคุ้มครองโลกให้มีสันติภาพที่แท้จริงก็คือ มวลมนุษยชาติ จะต้องปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ทำใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงสันติสุขภายใน สันติภาพของโลก ไม่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยสงคราม เพราะสงครามภายนอก ไม่เคยสร้างสันติสุขที่แท้จริง ให้เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติ แม้ผู้ที่ได้ชื่อว่า ชนะสงคราม ก็ยังไม่ใช่ผู้ชนะที่แท้จริง เพราะว่า เป็นชัยชนะที่อาจจะมีวันกลับมาแพ้ได้อีก และผู้ชนะ ก็ย่อมก่อเวร ผู้แพ้ ย่อมมีการสูญเสีย มีการผูกเวรกันไปอีกยาวนาน ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสังสารวัฏร่ำไป สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าสงครามภายนอกก็คือ สงครามภายใน เพราะเป็นการทำศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ ที่มวลมนุษยชาติไม่ได้เฉลียวใจ เป็นสงครามที่ไม่ผิดหลักมนุษยธรรม แล้วก็เป็นสงครามที่จะทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง สงครามภายในซึ่งมนุษย์ไม่ต้องรบราฆ่าฟันกัน เพราะรบกับข้าศึกภายใน คือ ความโลภความโกรธความหลง อุปกิเลสต่างๆซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริง ที่มีอยู่ในตัวเราและมวลมนุษยชาติทั้งหลาย แล้วในทุกขั้นตอนของการรบ ไม่มีการพลัดพราก ไม่มีการสูญเสีย ไม่มีใครเดือดร้อน ไม่มีใครร้องไห้เสียน้ำตา เศร้าโศกเสียใจ คับแค้นใจ ร่ำพิไรลำพันธ์ต่างๆแต่ว่า จะมีความสุขในทุกขั้นตอน และก็เป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะสร้างสันติภาพในโลก การชนะศึกสงครามภายในนี้แหละ ที่จะทำให้เกิดสันติภาพ และเป็นการปลดปล่อยมวลมนุษยชาติ ให้มีอิสรภาพที่แท้จริง การสร้างสันติภาพถูกกว่าการทำสงครามภายนอกอย่างเทียบกันไม่ได้เลย สงครามภายนอก ต้องเสียงบประมาณมากมาย ทีละหลายๆล้านบาท แต่สันติภาพอันเกิดจากสันติสุขภายใน ไม่ต้องเสียทรัพยากรเลย ไม่ต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆใช้เพียงแค่ใจหยุด ใจนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็จะเห็นศัตรูที่แท้จริง ต่อจากนั้น จะต่อสู้กับศัตรูที่แท้จริง คือกิเลสอาสวะ ผู้อยู่เบื้องหลังความทุกข์ทรมาน การทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้งกันในโลก ถ้าชาวโลกทุกคน พร้อมใจกันนั่งหลับตา รบกับข้าศึกภายใน สันติภาพภายนอก ก็จะบังเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน
สาธุ
โอวาทเมื่อพุทธศักราช 2546 เพื่อพ่อ
แม้ไม่ได้อยู่เคียงชิดใกล้ ก็รู้ว่าพ่อห่วงใยลูกเสมอ แค่เพียงหลับตา เหมือนได้พบเจอ พ่อส่งรอยยิ้มให้กำลังใจ จ้องมองฟ้าคืนนี้ได้เห็นดาว ส่องแสงสกาวกระพริบพราวสวัย และดาวดวงนั้น คือสัญญาใจ ที่ทำให้เราได้คิดถึงกัน จะกลับไปหา พ่อ เพื่อพ่อลูกทำได้ทุกสิ่ง หากเป็นความฝัน ของพ่อ จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง ให้พ่อได้อุ่นใจ แม้ไม่ได้อยู่เคียงชิดใกล้ ก็รู้ว่าพ่อห่วงใยลูกเสมอ แค่เพียงหลับตา เหมือนได้พบเจอ พ่อส่งรอยยิ้มให้กำลังใจ จ้องมองฟ้าคืนนี้ได้เห็นดาว ส่องแสงสกาวกระพริบพราวสวย และดาวดวงนั้น คือสัญญาใจ ที่ทำให้เราได้คิดถึงกัน จะกลับไปหา พ่อ เพื่อพ่อ ลูกทำได้ทุกสิ่ง หากเป็นความฝัน ของพ่อ จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง ให้พ่อได้อุ่นใจ เพื่อพ่อได้สุขใจ จะกลับไป หาพ่อ
ขอบคุณทุกท่านที่อำนวยพร ขอคำพรจงสนองย้อนกลับคืน ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งหลับและตื่น ทั้งนั่งนอนเดินยืนตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่อำนวยพร ขอคำพรจงสนองย้อนกลับคืน ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งหลับและตื่น ทั้งนั่งน นเดินยืนตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่อำนวยพร ขอคำพรจงสนองย้อนกลับคืน ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งหลับและตื่น ทั้งนั่งนอนเดินยืนตลอดเวลา ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งหลับและตื่น ทั้งนั่งนอนเดินยืนตลอดเวลา